เมื่อพระเอกมิตรชัยบัญชาต้องแสดงเป็นทั้งตัวพ่อแล้วก็เป็นลูกในหนังเรื่องเดียวกันนะครับ มาดูว่าเขาจะถ่ายทำกันยังไงนะครับ แล้วก็ บทพูดหรือว่ามุมกล้อง จะออกมาแบบไหน นี่เป็นมิตรชัยบัญชาในช่วงที่แสดงเป็นพ่อก่อนนะครับ จะมีหนวดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อ ต้องคดีก็ไปติดคุกนะครับ แล้วก็ออกจากคุกมาก็ตามหาลูก แล้วก็มาเจอลูกที่เป็นหมอนะครับ ลูกก็คือคนที่อุ้มอยู่นี่แหละครับ โตมาก็จะกลายเป็นพระเอกมิตรชัยบัญชาอีกคนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะตัดให้ดูฉากที่สองคนนี้คือมิตรชัยบัญชากับมิตรชัยบัญชามาเจอกัน ในหนังเรื่องเนื้อคู่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรครับ
ฉันฆ่าคนตาย ทำไม ไม่จับฉัน ลูกแม่ ฉันอยากตาย ฉันอยากตาย
เฮ้ย แหกปากอยู่ได้นี่เลย อยากตายใช่ไหมมาเจ้าเหล็กทิ่มคอเลยเอาทิ่มตายให้สมใจ ตายซะเอา
ปล่อยฉัน
ร้องทำไมอ่ะไม่อยากตายเหรอตายมันต้องตายตายอย่างเดียวนะ
ปล่อย
ฮะ รำเพย โธ่ทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ ไอ้เวราย มันตายของมึงมาถึงแล้ว ปล่อยปิ่นแก้วเมียกู เดี๋ยวก็รู้ว่ากูหรือมึงที่จะตาย
ปล่อยฉันปล่อย
เอาเฮ้ยจะไปไหน จะไปไหนมานี่ก่อนปล่อยตัวประกัน อย่าดิ้นสิ โอ้ยท้องเอา ไอ้ครู ไป เอาเฮ้ย เอา ทำไม โอ้ยจับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลุดแล้วโอ้ยเอาเฮ้ยอะไรดักหน้าโอ้ยโยนมาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยบีบอีกแล้วโอ้ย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 
อย่าฆ่ากัน
โอ้ย โอ้ยแม่นาคโอ้ย โอ้เอาไป เอาอย่างนี้นะ ไปก่อนแล้วกู ทำไม โอ้ยไหน เอา เอาโอ้ย
อย่า
นี่ผมครูอาทิตย์ยังไงล่ะ เฮ้ย
ฉันไม่รู้จักคุณ ฉันไม่รู้จักครูอาทิตย์ลำเพย ลำเพยตายไปแล้ว ฉันคือปิ่นแก้ว
หันมาดูชัดๆดูแล้วคิดให้ดีว่าผมเป็นใคร
คุณต้องมาตามฉันทำไม เรื่องมันก็นานมาแล้ว ฉันไม่ใช่ลำเพยของคุณฉันไม่มีค่าที่จะเป็นลำเพย
แต่ผมยังรักคุณอยู่นะ
ครู
เฮ้ย คุณน้า คุณน้าครับ ฮะ คุณน้า
คุณหมอ เอาตุ๊กตาตัวนี้มาจากไหน
อ๋อป้าขาบมอบให้ผมมา มันซ่อนอยู่ในหัวใจ ซ่อนอยู่ในความรู้สึก ซ่อนอยู่ในความทรงจำของผมตลอดมา
คุณหมออาจจะเข้าใจอะไรผิด
เพราะสัญชาตญาณยังไง จึงทำให้ผมและคุณแม่ ห่วงใยกันเหลือเกิน
อย่าค่ะ คุณหมอต้องไม่ใช่ลูกของดิฉัน
ไม่มีอะไรมาขวางกันความเป็นแม่ลูกได้ ป้าขาบเล่าทุกอย่างให้ฟังหมดแล้ว
20 กว่าปี ที่ต้องรับเคราะห์กรรมจากความรัก ลูกไม่รู้จักพ่อไม่รู้จักแม่ข้าจะบอกความจริงให้หมอรู้ คุณหมอ นั่นไงคุณพ่อ ทุกอย่างปิดเป็นความลับมานาน แต่ขณะนี้ ถึงเวลาที่จะเปิดเผยความจริง ไม่มีใครจะขโมยลูกของคุณไปไหนหรอก ถูกส่งไปอยู่ในโรงเรียนเด็กกำพร้าคุณอาวุธให้พาไป และส่งเสียให้ได้รับการศึกษาจนกระทั่งมาเป็นหมอ ขอร้องต้องให้ขาบรักษาสัญญา ไม่ให้ลูกพบพ่อพบแม่ คุณพ่อมาค่ะ
คุณอาวุธ
ฮะ
ครับขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่แกจะผิดสัญญาได้
คะ
ฉันสร้างบาปที่พรากความรัก จากพ่อและแม่และลูกเข้ามา เรื่องนี้ มันทรมานฉันมานาน ปิ่นแก้ว เอาความรักของเธอคืนไป
ฮะ
ฉันได้ร่างกายเธอมาแต่หัวใจเธอไม่ได้ให้ฉัน คุณอาทิตย์ผมผิดและบาปมาก ที่พรากลูก พรากความรักจากคุณผมยอมแพ้
ไปหาคุณพ่อเถอะ
พ่อ พ่อครับ พ่อ ผมดีใจที่ได้เป็นลูกพ่อ ฉันไม่มีลูก ฉันเป็นพ่อคุณบอกไม่ได้ พ่อที่ไม่เคยรับผิดชอบ พ่อที่ไม่เคยให้ลูกพบหน้า พ่อที่เพิ่งกลับมา เมื่อลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว ลืมเสียเถอะ ว่าหมอมีพ่อ พ่อเป็นผู้ให้กำเนิดลูก และพ่อและแม่ ก็เป็นผู้ให้สายเลือดกับลูกมา
ครูขา นี่แต่ตุ๊กลูกของเรา
แต่ที่ผ่านมา ผมไม่เคยให้อะไรลูกเลย บุญคุณของพ่อ ที่ให้เลือดการต่อสู้ชีวิตกับลูกมา ตุ๊กตาตัวนี้ เป็นของมีค่า ที่ผมได้จากพ่อเป็นสิ่งแรก และมันเป็นเครื่องเตือนความจำ ที่ทำให้ผม จำพ่อและแม่ได้หมอต้องการอะไร ต้องการมือของพ่อ ที่ลูบหัวและเรียกลูกเท่านั้น
ให้ความรักและความอบอุ่นต่อลูกเถอะ
ลูก พ่อครับ ผมรักพ่อ พ่อก็รักลูก ออกไปข้างนอกกันเถอะลูก พ่อมีอะไรจะพูดกับแม่ รำเพย
คะ
ผมสบายใจแล้วที่พบหน้าลูก
ครูจะไปไหน เอาร่างและหัวใจที่ฉันมอบให้ครูตามไปด้วย
รำเพยผมคิดถูกแล้ว เราจะดึงลูกที่กำลังโด่งดังรุ่งโรจน์ให้ตกต่ำมากับชีวิตเราไม่ได้ เราภูมิใจในการให้กำเนิดที่ดี ชีวิตลูก จะผูกพันอยู่กับเราตลอดไปไม่ว่าพ่อหรือแม่ จะอยู่ที่ไหนก็แยกความรักไม่ได้
ฉันจะตามครูไปทุกแห่งไม่มีอะไรจะมาแยกเราจากกันได้
ฉันเป็นผู้แพ้ แพ้ตลอดไป ครับเอ้ย ฉันขอความรักจากลูกสาวของเธอให้ฉันเถอะ
ค่ะ ขาบยกลูกให้ ขาบจะได้ไปจากสังคมนี้สักที ฝากลูกแข ไว้ให้ท่านคุ้มครองด้วย อีกอย่าง ขาบก็รู้ว่าคุณหมอรักลูกแขของเรามาก คุณหมอเป็นคนดี ขาบสงสารคุณหมอ
ผมรักแขจริงๆนะครับรักก่อนจะรู้ว่าเป็นลูกสาวท่านอีกฉันรู้แล้วหมองั้นฉันก็ยกแขให้นะ นี่แหละคนจะเป็นเนื้อคู่กัน
เนื้อคู่